ก่อนจะรับฟังอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องดอกพุทธรักษา Channel ด้วยนะคะ ตอนที่ 8.1 บุกเบิกวงกรรมฐานจันทบุรี ถูกใส่ร้ายป้ายสี ต้นปีพุทธศักราช 2478 ในหน้าแล้ง ท่านพ่อลีธรรมธโร ได้ธุดงค์เดินทางไกลจากจังหวัดปราจีนบุรี มาบุกเบิกกรรมฐานสายท่านพระอาจารย์เสาท่านพระอาจารย์มั่น ในจังหวัดจันทบุรีเป็นปฐมฤกษ์ ท่านพ่อลีจึงถือเป็นพระธุดงค์กรรมฐานองค์แรกที่มาเผยแผ่ธรรมปฏิบัติ ฝ่ายวิปัสสนาธุระขึ้นในจังหวัดจันทบุรี ในขณะนั้นท่านยังเป็นพระภิกษุหนุ่ม เพิ่งมีอายุได้ 29 ปี ย่างเข้าสู่พรรษา 8 ท่านเป็นพระที่มุ่งมั่นและฉายแววที่จะมาบำเพ็ญประโยชน์พระพุทธศาสนาครั้งยิ่งใหญ่ในสมัยครั้งกึ่งพุทธกาล ซึ่งในสมัยนั้น พระธุดงค์กรรมฐานถือเป็นสิ่งแปลกใหม่และแปลกปลอม เพราะวัดและพระเณรในจังหวัดจันทบุรี ส่วนใหญ่เป็นวัดในฝ่ายมหานิกาย ส่วนวัดและพระเณรในฝ่ายธรรมยุตมีจำนวนน้อยมาก ขณะนั้นมีเพียงวัดจันทนารามตั้งอยู่ในอำเภอเมืองเพียงวัดเดียว ในการทำภารกิจอันใหญ่หลวงให้สำเร็จนี้ ท่านต้องสั่งสมทั้งประสบการณ์และสรรพกำลังทางธรรมไว้อย่างมากมาย โดยมีจุดประสงค์สำคัญ 3 ประการด้วยกัน ประการแรกคือ ท่านมีความมุ่งมั่นที่จะมาบำเพ็ญประโยชน์ ทั้งประโยชน์ตนและประโยชน์พระพุทธศาสนา อีกทั้งท่านมาตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับขุนอำนาจอำนวยกิจ นายอำเภอตะลุง ถ้าเขาลาออกจากราชการโดยทำตามที่ท่านแนะนำ เมื่อคราวที่อยู่อำเภอตะลุงจังหวัดบุรีรัมย์ ย่อมหมายความว่าท่านจะได้เขาเป็นกำลังสำคัญฝ่ายฆราวาสในการบุกเบิกวงกรรมฐานในจังหวัดจันทบุรี เขาจะมาช่วยท่านบุกเบิกสร้างวัดป่าไว้ เป็นสถานที่พักจำพรรษาปฏิบัติธรรมของพระเณร และเป็นสถานที่เผยแผ่ธรรมปฏิบัติตามแนวปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐาน แก่พุทธบริษัทชาวจันทบุรี ก่อนที่จะนำไปสู่เมืองหลวง เพื่อให้ชาวกรุงเทพรู้จักพระธุดงค์กรรมฐานหรือพระป่ามากยิ่งขึ้น ประการที่สอง จังหวัดจันทบุรีเป็นมงคลสถานสำคัญสำหรับท่านพ่อลี เพราะมีสภาพป่าเขาธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ วิเวกเงียบสงัด สัปปายะมาก ถือเป็นมหาวิทยาลัยป่าอีกแห่งที่เหมาะกับการบุกเบิกเป็นที่ธุดงค์บำเพ็ญภาวนา ของพระธุดงค์กรรมฐาน เพราะเมืองจันทบุรีเป็นเมืองเก่า และคนในเมืองนี้มีนิสัยวาสนาเป็นสายบุญสายกรรม เคยเกี่ยวข้องเป็นศิษย์เป็นอาจารย์กับท่านมาตั้งแต่อดีตชาติ และที่สำคัญ ท่านจะต้องได้พระศิษย์องค์สำคัญสำคัญที่มีอำนาจวาสนาบารมีธรรมมาเป็นกำลังสำคัญของท่าน ฉะนั้นการสอนธรรมะปฏิบัติและการปักหลักจัดตั้งหมู่คณะจะเป็นการสะดวกง่ายกว่าการไปบุกเบิกในสถานที่อื่นๆ ประการที่ 3 เพื่อตอบแทนพระคุณโยมมารดาในอดีตชาติที่เพิ่งผ่านมาของท่าน ซึ่งเป็นเศรษฐีนีที่ร่ำรวยมากในตลาดจันทบุรี แต่เป็นคนตระหนี่ถี่เหนียว โดยนำธรรมมาโปรดให้ท่านมีจิตใจเลื่อมใสศรัทธา และรู้จักการบำเพ็ญบุญกุศลในพระพุทธศาสนา ตลอดจนโปรดญาติพี่น้องในอดีตชาติของท่าน ท่านพ่อลีได้พาลูกศิษย์เดินธุดงค์มาบุกเบิกวงกรรมฐานในจังหวัดจันทบุรี ในครั้งนั้นเต็มไปด้วยความทรหดอดทนอย่างยิ่ง ท่านพาเดินธุดงค์จากจังหวัดปราจีนบุรี เรื่อยมาถึงจังหวัดจันทบุรี โดยออกเดินธุดงค์ตัดข้ามดงใหญ่ ซึ่งไม่มีบ้านเรือนผู้คนเลย เป็นระยะทางประมาณ 70 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินธุดงค์ทางไกล 2 คืน ระหว่างทางต้องพักนอนกลางดงทั้ง2 คืน เพราะไม่มีหมู่บ้านเลย เดินธุดงค์เรื่อยมาจนกระทั่งเข้าเขตจังหวัดจันทบุรี ผ่านบ้านตาเรือง บ้านตามูล แล้วผ่านเข้าเขตอำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี เดินวกไปตามชายดงหลังเขาสะบาบ จนทะลุถึงอำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี เมื่อมาถึงอำเภอขลุง ท่านก็ได้เดินทางเข้าสู่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี เพื่อให้เห็นฐานะสภาพความเป็นอยู่ของชาวจันทบุรี ซึ่งเป็นสถานที่เคยเกิดและเคยตายตั้งแต่เยาว์วัยในอดีตชาติ มองผู้คนที่ท่านรู้จักเขา แต่เขาไม่รู้จักท่าน จากนั้นท่านได้ออกไปพักอยู่กลางทุ่งตรอกบ้านประดู่ ทางทิศใต้ของตลาดจันทบุรี แล้วได้เข้าไปเยี่ยมขุนอำนาจที่บ้าน ในวันขึ้น1 ค่ำเดือน 4 ตรงกับวันอังคารที่ 4 มีนาคม พุทธศักราช 2478 ขุนอำนาจอำนวยกิจ และคุณนายกิมลัง ภรรยาของขุนอำนาจ ได้จัดหาที่พักในป่าช้าผีดิบ อันเป็นที่ป่าเปลี่ยวๆ โดดเดี่ยววิเวกวังเวง เงียบสงัดมาก ผู้คนไม่กล้าผ่านไปมา ป่าช้าผีดิบแห่งนี้อยู่ห่างจากตลาดจันทบุรีประมาณ 20 เส้น เป็นสถานที่สัปปายะ เหมาะกับการบำเพ็ญสมณธรรม ซึ่งถูกกับจริตนิสัยของท่านที่เป็นผู้สละชีวิตทางโลก มุ่งสู่ชีวิตทางธรรม ปรารถนาต่อพระนิพพาน สถานที่นี้เป็นป่าไผ่ ป่าไม้แต้ว มีหญ้าขึ้นรกหนาแน่น มีที่ว่างพอจะพักอยู่หนึ่งแห่ง คือที่สำหรับเผาผี ที่นี่เขาเรียกกันว่า ป่าช้าคลองกุ้ง จึงได้ออกไปจำวัดพักอาศัยอยู่ในป่าช้าแห่งนี้ ตอนนั้นมีพระแก่ติดตามมาจากจังหวัดปราจีนบุรีองค์หนึ่ง และเด็กลูกศิษย์อีกคนหนึ่ง นอกจากนั้นขอลากลับบ้านหมด การเข้ามาพักอาศัยที่ป่าช้าผีดิบคลองกุ้งในครั้งแรกนั้น ท่านพ่อหลีได้ปักกลดพักอยู่ในป่าช้าอย่างองอาจเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ ไม่มีความหวาดกลัวแม้แต่น้อย แม้โดยรอบที่ท่านปักกลดมีแต่หลุมฝังศพ ระเกะระกะเต็มไปหมดก็ตาม นอกจากหลุมฝังศพแล้ว ก็มีกอไผ่ขึ้นปกคลุมจนมืดมิด และชื้นตลอดทั้งปี บรรยากาศล้วนชวนให้วังเวงน่าหวาดกลัว ซึ่งสถานที่แห่งนี้ไม่เป็นที่ปรารถนาของโลกทั้งหลาย แต่เป็นที่ปรารถนาของพระผู้ต้องการแสวงหาสัจธรรม แม้กระทั่งท่านพ่อลีในขณะเป็นฆราวาส ท่านก็รังเกียจศพและป่าช้า แต่ท่านกลับมาชอบสถานที่เช่นนั้น ในสมัยนั้นจ้างใครให้เข้ามาในป่าช้าผีดิบคลองกุ้ง แม้ตอนกลางวันคนเดียวตามลำพัง หรือยิ่งเป็นตอนกลางคืนให้มีเพื่อนไปด้วยกัน จ้างเท่าไรก็ยังไม่มีใครกล้าเข้าไป ซึ่งตามปกติของป่าช้าย่อมมีวิญญาณมากมาย แต่ท่านพ่อหลีกลับพาพระเณรอยู่ได้อย่างสะดวกสบาย ท่านบำเพ็ญเพียรด้วยการเดินจงกรม นั่งสมาธิภาวนา และแผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้สรรพวิญญาณ ตลอดสรรพสัตว์ทั้งหลายได้ไม่นาน สถานที่แห่งนั้นก็สงบร่มเย็นปลอดภัย และพัฒนาสร้างเป็นวัดป่าสำหรับใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมได้อย่างน่าอัศจรรย์ สถานที่ท่านพ่อลีปักกลดเป็นครั้งแรก คือบริเวณศาลาธรรมรังสีในปัจจุบันนี้ ซึ่งได้พัฒนาเปลี่ยนแปลงจากสภาพเดิมเป็นอันมาก ตรงบริเวณที่ตั้งศาลาธรรมรังสีนี้ เป็นที่สูง จากต้นโพหลังศาลา ลงไปก็เดินลงท้องนา ซึ่งยิ่งเดินไปก็ยิ่งลึกมาก หน้าพรรษาน้ำท่วมถึงสุดแขนทั้งสองข้าง ยกขึ้นเหนือศีรษะ ต้องใช้เรือแจวจึงจะไปได้สะดวก สภาพของวัดในสมัยนั้น มีลักษณะเป็นเกาะ ช่วงเข้าพรรษาน้ำท่วมรอบไปหมด เหมือนทะเลสาบ ระยะแรกที่ท่านพ่อลีมาปักกลดนั้น เป็นฤดูแล้ง แต่ต้นไม้กอไผ่ก็รกรุงรัง หาที่ว่างได้ยาก มีแต่หลุมฝังศพไร้ญาติตะปุ่มตะป่ำเต็มไปหมด พอมีฝนตกน้ำท่วม เจ้าสัตว์เลื้อยคลานทุกชนิด ก็แห่กันมาอาศัยที่เกาะป่านี่แหละ มีงูแทบทุกชนิด โดยเฉพาะงูเห่าชุมที่สุด เพราะมันอาศัยกินหนูตามทุ่งนา นอกนั้นก็มีแมงป่อง ตะขาบ มดต่างๆ แมลงมีพิษก็มาก แต่เดชะบุญไม่ปรากฏว่าเคยทำอันตรายแก่ท่านพ่อลี หรือผู้ที่อาศัยอยู่ใกล้ชิดท่านเลย ท่านพ่อลีมาพักปักกลดอยู่ได้นานพอสมควร ก็มีศรัทธาญาติโยมมาช่วยกันถางป่าไผ่ และถางหญ้า ปรับพื้นให้เรียบ แล้วช่วยกันยกกระต๊อบขึ้นโดยใช้ไม้ไผ่ล้วนๆ มาผ่าเป็นฟากสับปูพื้น ฝากับหลังคามุงใบจาก บันไดก็ใช้ไม้ไผ่ พอได้พักอาศัยอย่างสมถะเรียบง่าย ต่อมาไม่นานมีพระศิษย์ติดตามมาอีกหนึ่งองค์ ชื่อพระพุทธ มาอุปถากและปฏิบัติธรรมกับท่านพ่อลี ชาวบ้านก็ช่วยกันสร้างกุฏิไม้ไผ่ขึ้นอีกหนึ่งหลัง รวมเป็นสองหลัง จากนั้นก็ช่วยกันตัดถางกอไผ่ออก ก็มีแสงแดดส่องและมีลมถ่ายเทบ้างพอสมควร ทำให้บรรยากาศไม่มืดมิดอึมครึมเหมือนแต่ก่อน เมื่อเริ่มสร้างวัด ท่านก็ยินดีอยู่ในเสนาสนะป่าตามแนวปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐาน ท่านพาพระเณรอาศัยกุฏิกระต๊อบศาลาชั่วคราว ท่านไม่เน้นการพัฒนาทางด้านวัตถุ ยิ่งกว่าการพัฒนาทางด้านจิตใจ ท่านจึงเน้นการสร้างคนเป็นสำคัญ ท่านได้สร้างคุณธรรมให้แก่คนในละแวกนั้นอย่างเต็มที่ ท่านได้เมตตาแสดงธรรมโปรดญาติโยมเป็นประจำ ก็มีญาติโยมสนใจเข้าวัดมาฟังธรรมทุกวันมิได้ขาด สมกับที่เขาต้องการพระธุดงค์กรรมฐานสายท่านพระอาจารย์มั่นมาโปรดจริงๆ นอกจากการแสดงธรรมแล้ว ท่านพ่อลีท่านก็เมตตานำไหว้พระสวดมนต์ และนำบำเพ็ญสมาธิภาวนา จนปรากฏว่ามีผู้ได้รับธรรมจนเกิดปิติภายในกันมาก ท่านได้แสดงธรรมะปฏิบัติได้อย่างละเอียดลึกซึ้งเข้าใจง่าย โดยให้ญาติโยมนั่งภาวนาฟังธรรมไปด้วย ซึ่งแนวทางนี้ถือเป็นอันดับหนึ่งของภาคปฏิบัติ ท่านสอนตามที่ได้รับการศึกษาอบรมมาจากท่านพระอาจารย์มั่น ทำให้ญาติโยมเพลิดเพลินในธรรมนั้น ในเวลาไม่นานก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธา สนใจธรรมะปฏิบัติเป็นอันมาก ท่านพ่อลีเล่าว่า พอถึงเวลาจวนเข้าพรรษา ญาติโยมชาวจันทบุรีได้นิมนต์ให้อยู่จำพรรษาในป่าช้านั้น จึงได้นำเรื่องไปเรียนเจ้าคณะผู้ปกครอง ท่านก็ไม่รับรอง จึงได้สั่งให้ขุนอำนาจอำนวยกิจ ซึ่งเป็นศิษย์อุปถาก ไปกราบเรียนเจ้าคณะมณฑลที่กรุงเทพ คือเจ้าคุณราชกวี วัดเทพศิรินทราวาส ท่านเจ้าคุณได้มีหนังสือถึงเจ้าคณะผู้ปกครองว่า ให้อนุญาตให้เราอยู่จำพรรษาในที่นั้นได้ เจ้าคุณราชกวี ท่านเป็นเจ้าคณะมณฑลปราจีนบุรี มีอำนาจปกครองดูแลจังหวัดจันทบุรี พอท่านทราบว่าท่านพ่อลีเดินธุดงค์มาโปรดพุทธบริษัทชาวจังหวัดจันทบุรี ท่านก็พลอยยินดีด้วย แต่ขอแนะว่าควรอยู่ในความปกครองของคณะธรรมยุต คือพระครูครุนาถสมาจารย์ วัดจันทนาราม ถึงวันอุโบสถควรไปลงอุโบสถวัดนั้น ท่านได้บอกแก่พระครูและเจ้าคณะจังหวัดให้ทราบแล้ว และท่านได้อนุญาตให้พักอยู่ตามสบาย นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2478 เป็นต้นมา ท่านพ่อลีท่านได้อยู่จำพรรษาที่เสนาสนะป่าช้าผีดิบคลองกุ้ง จวบจนถึงปีพุทธศักราช 2492 นับเป็นพรรษาที่ 8 ถึง 22 ขณะท่านมีอายุได้ 29 ถึง 43 ปี นับเป็นการจำพรรษาติดต่อกันอย่างยาวนานถึง 15 พรรษา ถือเป็นวัดป่าแห่งแรกที่ท่านสร้างและได้อยู่จำพรรษานานที่สุด โดยท่านได้บุกเบิกพัฒนาเสนาสนะป่าชั่วคราวแห่งนี้ จากวัดที่ไม่มีศาสนถาวรวัตถุใดๆ กลายเป็นวัดถาวรขึ้นมา มีศาสนถาวรวัตถุมากมาย จากญาติโยมที่เลื่อมใสศรัทธาเพียงไม่กี่คน กลายเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวจังหวัดจันทบุรีทั้งจังหวัด โดยท่านเมตตาตั้งชื่อวัดแห่งนี้เป็นมงคลนามไว้ว่า วัดป่าคลองกุ้ง ถือเป็นวัดป่ากรรมฐานสายท่านพระอาจารย์เสาท่านพระอาจารย์มั่น แห่งแรกในจังหวัดจันทบุรี ที่เจริญรุ่งเรือง มั่นคงถาวร ตราบจนถึงปัจจุบันนี้ ในพรรษาแรก ชาวจันทบุรีต่างคนต่างพากันตื่นเต้น สนใจในธรรมปฏิบัติกันเป็นจำนวนมาก ในปีแรกนี้มีพระหนึ่งองค์ เณรหนึ่งองค์ ได้มาจำพรรษาอยู่ด้วยกันกับท่านพ่อรี รวมเป็น3 รูป ท่านพ่อลีท่านเป็นพระภิกษุหนุ่มที่ให้ความเคารพนอบน้อมและให้ความร่วมมือปฏิบัติตามคำแนะนำของพระผู้ใหญ่ฝ่ายปกครองด้วยดีตลอดมา เมื่อถึงวันอุโบสถ ซึ่งพระวินัย พระภิกษุสงฆ์จะต้องมาประชุมฟังสวดพระปาติโมกข์หรือพระวินัย 227 ข้อ เพื่อตรวจสอบทบทวนความสะอาดบริสุทธิ์ในศีลของตน ท่านก็จะเดินทางไปลงอุโบสถ ฟังสวดพระปาติโมกข์ที่วัดจันทนาราม ซึ่งทั้งสองวัดนี้ตั้งอยู่ไม่ห่างไกลกันมากนัก และในกาลต่อมาความสัมพันธ์ของท่านพ่อลีกับเจ้าอาวาสวัดจันทนารามเป็นไปอย่างแนบแน่นราบรื่นดีงามมาโดยตลอด ท่านพ่อลีมีนิสัยในการชอบเที่ยวธุดงค์ เมื่อออกพรรษาแล้วในช่วงหน้าแล้งแต่ละปี แม้ท่านจะอยู่ห่างไกลท่านพระอาจารย์มั่น ผู้เป็นพระบุพาจารย์องค์แรก แต่ท่านก็ยังยึดถือดำเนินตามอริยปฏิปทาของครูบาอาจารย์อย่างเคารพเคร่งครัดมาโดยตลอด คือท่านจะออกบุกเบิกเที่ยวธุดงค์ไปบำเพ็ญภาวนาตามสถานที่ต่างๆ ในเขตจังหวัดจันทบุรี และจังหวัดทางภาคตะวันออก ซึ่งขณะนั้นอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยป่าไม้ ภูเขา ถ้ำ เงื้อมผา อันเป็นผืนป่าธรรมชาติที่เหมาะกับการบำเพ็ญภาวนา เมื่อท่านเผยแผ่ธรรมปฏิบัติ ฝ่ายวิปัสสนาธุระได้ไม่นาน ได้มีคนสนใจในเรื่องธรรมปฏิบัติกันมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน ฝ่ายตรงกันข้าม คือพวกที่อิจฉาริษยา ที่เป็นพระก็มี ที่เป็นโยมก็มี ได้เริ่มโจมตีเป็นการใหญ่ บางวันก็ปรากฏมีบัตรสนเท่ห์เขียนปิดไว้ตามป้ายกลางตลาด ก่อเรื่องเสียหายหนักขึ้นหนักขึ้นทุกที ท่านพ่อลีท่านก็ไม่ได้มีความหวั่นไหวใดๆ ท่านยึดคติธรรมว่า การเกิดมาพบกัน ถือว่าเราทำกรรมร่วมกันมา จะแบ่งว่าดีหรือชั่ว มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ใครจะชั่วกับเราก็เมตตาให้อภัย ใครจะดีกับเราก็อนุโมทนาสาธุการ ทำจิตให้ได้ให้ดี ชาติภพต่อไปจะได้ไม่ติดค้างกัน เรื่องใส่ร้ายป้ายสี ท่านพ่อลียังคงดำเนินต่อไป ท่านเล่าว่า เช้าวันหนึ่ง ที่ตลาดจันทบุรี มีผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่ง ได้แสดงตนเป็นลูกศิษย์ของเรา ออกไปเที่ยวเรี่ยไรบอกบุญตามตลาด โดยอ้างว่าได้ติดตามเรามาด้วย หญิงแก่คนนี้ได้ขอสตางค์เขาบ้าง ขอข้าวสุกบ้าง ขอข้าวสารบ้าง ได้ตระเวนเดินเที่ยวขอจากชาวบ้านร้านตลาดทั่วเมือง จนกระทั่งไปถึงบ้านของหม่อมอนุวัฒน์วรพงศ์ หม่อมอนุวัฒน์วรพงศ์จึงได้พูดเรียกตัวเข้าไปในบ้าน เมื่อฟังความของหญิงแก่คนนั้นแล้ว หม่อมก็ได้เปรียบเปรยมาถึงตัวเรา ทั้งๆที่เรายังไม่รู้เรื่องอะไรเลย หม่อมได้พูดตามข้างถนนบ้าง ตามบ้านร้านตลาดบ้าง ว่าเราเป็นพระเหลวไหลจรจัด ปล่อยให้ศิษย์เที่ยวมาบอกบุญชาวบ้าน เรื่องนี้ได้โด่งดังแพร่สะพัดไปทั่วทั้งตลาดจันทบุรี ตัวเองก็ไม่ได้ทราบมูลความจริงอะไรเลย เผอิญคุณนายกิมลัง ภริยาขุนอำนาจ และนางเฟือง ซึ่งเป็นผู้รู้จักเราอย่างดีว่าเราเป็นคนอย่างไร ได้ทราบเรื่องกล่าวหานี้ จึงได้ตรงไปยังบ้านของหม่อมอนุวัฒน์วรพงศ์ ได้ไปพบผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีอยู่ที่บ้านนั้นด้วย คุณนายกิมลังจึงได้เอ่ยต่อว่าหม่อมอนุวัฒน์วรพงศ์ต่อหน้าผู้ว่า
ท่านได้เที่ยวพูดกล่าวหา เหยียดหยามหาเรื่องใส่ความพระอาจารย์ของฉัน ทั้งที่ไม่มีมูลความจริง โดยที่ท่านไม่รู้เรื่องอะไรเลย ต่อไปอย่าได้เที่ยวพูดเช่นนี้อีก
วันนั้นจึงได้เกิดการโต้เถียงกันขึ้นยกใหญ่ ต่อหน้าผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วในที่สุดท่านผู้ว่าก็บอกให้มีการสอบสวน เมื่อได้สืบสวนแล้วก็ได้ความจริงว่า ยายแก่คนนั้นเป็นคนที่มาอาศัยอยู่กับพระที่วัดใหม่ แกไม่ใช่ศิษย์ของเรา แต่ได้แอบอ้างเอาชื่อของเราไปหากิน และตัวเราเอง เวลาจะไปไหนมาไหนก็ไม่เคยปรากฏว่ามีศิษย์หญิงติดตาม เรื่องจึงสงบเงียบไป ขณะบุกเบิกวงกรรมฐานในจังหวัดจันทบุรี มีเรื่องใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งมากมาย จนลูกศิษย์ทนไม่ได้ นิมนต์ให้ท่านหนี แต่ท่านก็ไม่หนี คล้ายดังเหตุการณ์ในครั้งพุทธกาลดังนี้ พระพุทธเจ้าขณะประทับอยู่ที่เมืองโกสัมพี พระนางมาคันติยาซึ่งมีความโกรธพระศาสดา ได้ว่าจ้างคนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ช่วยกันรุมด่าพระองค์ขณะบิณฑบาตให้เสด็จหนีไปเมืองอื่น ด้วยคำด่าหยาบๆเป็นต้นว่า เจ้าเป็นโจร เจ้าคนพาล เจ้าคนหลง เจ้าอูฐ เจ้าโค เจ้าลา เจ้าสัตว์นรก จนพระอานนท์ผู้เดินตามหลังพระศาสดาทนไม่ได้ จึงกราบทูลให้หนีไปเมืองอื่น ไปเมืองที่เขาไม่ด่า พระองค์ทรงใช้พุทธวิธี เรื่องเกิดที่ไหนควรให้ดับที่นั่น และตรัสสอนว่า อานนท์ เราเป็นเช่นกับช้างที่เข้าสู่สงคราม การอดทนต่อลูกศรที่แล่นมาจากสี่ทิศ เป็นภาระของช้างที่เข้าสู่สงครามฉันใด การอดทนต่อถ้อยคำที่คนทุศีลเป็นอันมากได้กล่าวแล้ว เป็นภาระของเราฉะนั้น เราจะอดกลั้นต่อคำล่วงเกิน ดังช้างศึกที่อดทนต่อลูกศร เพราะคนเป็นอันมากเป็นผู้ทุศีล บุคคลผู้อดกลั้นต่อคำล่วงเกินได้ ฝึกตนดีแล้ว เป็นผู้ประเสริฐในหมู่มนุษย์ การตบมือข้างเดียวย่อมไม่ดังฉันใด เมื่อฝ่ายตรงข้ามสงบนิ่ง ทำหูทวนลมเสีย การด่าอยู่แต่ฝ่ายเดียวก็ไร้ประโยชน์ฉันนั้น เมื่อพระพุทธองค์ตรัสจบลง คนมากมายที่รับสินบนมาด่า ก็ได้บรรลุโสดาบัน เป็นคนดีเลิกด่าตั้งแต่บัดนั้นตลอดชีวิต ท่านพ่อลีท่านได้ใช้พุทธวิธีนี้ ท่านเล่าว่า เมื่อออกพรรษาแล้ว ก็ได้ออกเดินทางเที่ยวธุดงค์ไปเทศสั่งสอนอบรมประชาชนตามตำบลต่างๆ ทุกอำเภอในจังหวัดจันทบุรี เมื่อเดินทางกลับมาถึงจังหวัดแล้ว ได้เข้าไปแสดงธรรมในเรือนจำเกือบทุกวันอาทิตย์ ในเวลานั้น พระนิกรบดีผู้เป็นผู้ว่าราชการจังหวัด ขุนภูมิศาสตร์ เป็นนายอำเภอท่าใหม่ ทั้งสองท่านนี้รู้สึกว่าเป็นผู้ที่สนใจให้ความสะดวกในการไปมาอยู่เสมอ บางคราวก็ได้นิมนต์ไปเทศอบรมนักโทษและผู้ต้องหาที่วัดบ้าง ที่อำเภอบ้าง บางครั้งก็นำไปเทศอบรมราษฎรตามตำบลต่างๆ ในเขตอำเภอท่าใหม่ โดยเฉพาะตำบลนายายอาม ซึ่งเป็นตำบลที่มีโจรผู้ร้ายชุกชุมมาก เพราะพื้นที่เป็นป่าทึบ โดยพยายามสั่งสอนอบรมประชาชนอยู่อย่างนี้เสมอมา เหตุการณ์ต่างๆและเรื่องของบุคคลที่อิจฉาตาร้อน คอยก่อกวนปั้นข่าวใส่ร้ายต่างๆนานา ก็คงมีอยู่อย่างหนาแน่นในจังหวัด แต่ไม่เคยรู้สึกหวาดหวั่นเกรงกลัวสิ่งใดทั้งหมด บางวันคุณนายกิมลัง ซึ่งเป็นโยมอุปถาก นับถือประดุจมารดา ได้มาเตือนว่า
เขาจะต้องเล่นงานท่านหลายวิธี ทางผู้หญิงบ้าง ทางนักเลงโตบ้าง ให้คอยจับผิดเพื่อหาโอกาสใส่ร้ายบ้าง ท่านจะสู้เขาไหวไหม ถ้าสู้ไม่ไหวขอนิมนต์ไปอยู่เสียที่อื่นเถอะ
จึงได้ตอบไปว่า ขอให้ยกกันมาอีกสองจันทบูรฉันก็ไม่หนี แต่ถ้าเรื่องราวต่างๆสงบเมื่อไหร่ ฉันอยากหนีเหมือนกัน